สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra สองสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป Random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นแบบ General Reading เป็นพลังงานทั่วไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นลูกดวงเก่าๆที่ยังติดตามกันอย่างเหนียวแน่น ก็ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ดีคอมเมนต์ที่เป็นพลังงานบวกนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nokky สี่เจ็ดสี่ นะคะ สะกดด้วยตัว N O K K Y แล้วก็ สี่เจ็ดสี่ ค่ะ ทักแชทมาได้เลยแม่หมอตอบเองทุกแชทนะคะ มีหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันจากไพ่ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขานะคะ ไพ่ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขา จะมีธาตุและราศีใดบ้างมาดูกันนะคะ มีไพ่ The Hermit ค่ะ ไพ่ The Hermit ก็คือชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มีไพ่ Ace of Pentacles ค่ะ พลังงานของชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ The Hierophant ค่ะ พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ มีไพ่ Justice นะคะ พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ มีไพ่หนึ่งดาบนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีพลังงานของชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็มีพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะ ดูเหมือนจะมาครบเกือบจะทุกธาตุแล้วก็ราศีเลยนะคะวันนี้เนาะ แต่อย่างไรอย่างที่บอกนะคะ เป็นพลังงานโดยทั่วไปนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ตรงทั้งหมด หรืออาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ สำหรับไพ่ตัวเลขนะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขานะคะ อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดวันสำคัญนะคะ หมายเลขทะเบียนรถ หมายเลขทะเบียนบ้าน หมายเลขโทรศัพท์ได้ค่ะ หมายเลขแปดนะคะ หมายเลขศูนย์ค่ะ หมายเลขห้านะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขสาม แล้วก็หมายเลขสี่นะคะ วันที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่วันพฤหัสบดีนะคะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธนะคะ ปีนักษัตริย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีมะแม่ ปีระกานะคะ ปีมะโรง ปีมะเมีย ปีชวด ปีขาน ปีจอ แล้วก็ปีเถาะค่ะ ตรงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้าตรงเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูพลังงานนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขา อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ หรือบางท่านบางคนอาจจะเป็นเรื่องราวปัจจุบันก็ได้นะคะ ใบแรกเลยเป็นไพ่ห้าดาบค่ะ ไพ่ห้าดาบคือใครบางคนที่มีอีโก้ นะคะ ใครบางคนที่เป็นคนยอมหักแต่ไม่ยอมงอ นะคะ เรื่องราวที่ทะเลาะกันความไม่เข้าใจ การเดินหันหลังจากไปนะคะ หรือการยืนหยัดอยู่ ณจุดนี้ณที่เดิมก็ได้นะคะ แปดถ้วย เออ แปดดาบค่ะ เป็นพลังงานของความรักที่ไม่ไปไม่ไปหน้ามาหลัง นะคะ เป็นพลังงานที่เอ่อเหมือนกับ ติดอยู่ในความสัมพันธ์เดิมๆ ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ toxic แต่ว่าไม่สามารถออกออกมาจากตรงนี้ได้นะคะ มีพลังงานสามไม้เท้าค่ะ จะบอกว่าหันหลังให้ก็ได้ นะคะ หรือจะบอกว่าเป็นรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะคะ สองไม้เท้าค่ะ เป็น long distance relationship เป็นพลังงานเดทออนไลน์ รักออนไลน์ได้ รักทางไกล ต่างชาติ ต่างภาษา ต่าง เอ่อ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอนะคะ ก็ได้นะ หรือความรักที่มีระยะห่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ด้วยกันนะ เหมือนกับว่าไม่พูดไม่คุยกัน หรืออยู่คนละห้อง อยู่คนละมุมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ห้าเหรียญค่ะ เป็นพลังงานของความเจ็บปวด เป็นพลังงานของ เอ่อ ความหนาวเหน็บ ความโดดเดี่ยวภายในจิตใจนะคะ การวิ่งตามใครสักคนอย่างเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยล้านะคะ การมีแฟนเหมือนไม่มี รู้สึกโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวใจอะไรแบบนี้นะคะ เจ็ดดาบค่ะ เป็นพลังงานของ เอ่อ การทำอะไรลับหลัง การโกหก การหลอกลวง การมีรักซ้อนได้ ซึ่งจะเห็นว่าออกมาบ่อยมากในไพ่ของเรานะคะ เป็นการที่พลังงานของหลายๆท่านที่เข้ามาดู เจอเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็โยงมาที่ไพ่ ไพ่ก็อยู่ภายใต้จิตสำนึกของคุณ เพราะฉะนั้นไพ่ก็จึงออกมานะคะ ให้เห็นกันบ่อยๆนะ มีไพ่ The Devil ด้วยนะคะ เป็นพลังงานของความลุ่มหลง นะคะ เรื่องรักๆใคร่ๆ เรื่อง สิบแปด บวก ความผิดประเพณี ผิดจารีตประเพณี ผิดศีลธรรมก็ได้นะคะ แปดเหรียญค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นซ้ำๆเดิมๆ ความอดทนนะคะ แม้จะเบื่อหน่ายแค่ไหนก็ยังอดทน อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ The Moon ค่ะ The Moon คือบางท่านบางคนอาจจะมีภาวะซึมเศร้าได้ ความไม่ชัดเจนได้นะคะ ความคลุมเครือในความสัมพันธ์นะคะ การมองอนาคตไม่ออกเลยว่าคุณและเขาจะไปต่อยังไงนะคะ หรือบางท่านบางคนอย่างที่บอกนะ อาจจะมีภาวะซึมเศร้า อาจจะมีภาวะแพนิคหรืออะไรได้นะคะ ภายในจิตใจมันเหมือนแบบ บางท่านบางคนหัวใจเต้นแรง บางท่านบางคนเหมือนกับ เอ่อ เหมือนป่วยอะนะคะ เหมือนป่วยไข้ไม่สบายอะไรแบบนี้นะคะนะ แฮงแมนค่ะ เป็นพลังงานของความอดทน เป็นพลังงานของการอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนนะคะนะ หรือพลังงานของความไม่ไปหน้ามาหลังในความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มา ร้อยเรียงเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ จากไพ่ใบแรกเลยอย่างที่เห็นความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ขาดความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน มันมีใครคนหนึ่งที่มีอีโก้มากๆ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายที่ต้องยอมตลอด นะคะ ก็คงไม่พ้นว่าคุณคือคนที่ต้องยอม ต้องยอมเขานะคะ และยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ไปหน้ามาหลังอย่างที่บอก ยังอยู่ที่เดิมไม่มีสถานะ นะคะ เอ่อ ไม่มีสถานะแบบ แบบเดิมหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ เราอาจจะเข้าไปเป็น ลักษณะเป็นมือที่สามของเขาก็ได้นะคะ เพราะมันมีสามไม้เท้าอยู่นะนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า บางทีก็เป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ มันเหมือนกับเขาอาจจะคุยหลายคนอยู่ แล้วก็ยังไม่ให้สถานะคุณ หรือยังไม่ให้สถานะใครเลย หรือในบางความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะตกเข้าไปเป็นมือที่สามของเขาก็ได้นะคะ อืม หรือว่านะคะ คุณกับเขาเป็นคู่กันนี่แหละ เป็นแฟนกัน เป็นสามีภรรยากัน แล้วเขาไปดึงเอามือที่สามเข้ามา แต่ก็ไม่ยอมเลิกกับคุณ นะคะ บางท่านบางคนอย่างที่บอกนะ เป็นรักทางไกลนะคะ อยู่กันคนละประเทศคนละจังหวัด นะคะ บางคนเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ คุยกันแต่ยังไม่ได้พบกันก็มี หรือพบกันแล้วแต่ว่านานๆครั้งจึงจะได้เจอกันทีนึง จึงจะได้พบกันทีนึงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีคนหนึ่ง นะคะ เป็นคนที่ต้องอยู่ในฐานะ ที่ต้องรอตลอด รอเขาโทรมา รอข้อความจากเขา รอเขาติดต่อมา ทำอะไรมากไม่ได้ ชีวิตนี้ติดกับคำว่ารอ นะคะ บางคนมีแฟนเหมือนไม่มีนะ พึ่งพาอะไรไม่ได้ ปล่อยให้คุณคิดว่าคำว่าแฟนเนี่ย มันเป็นแบบนี้หรอ แฟนมันมันมีไว้แค่สถานะใช่ไหม มันมีไว้แค่ตำแหน่งแฟนใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงแล้ว การกระทำเหมือนเขาปล่อยคุณทิ้งไว้เพียงลำพัง เหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย มีปัญหาอะไรก็ต้องแก้ไขเอาเอง ไม่เคยที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้เลย แต่เรากลับเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ตลอด เวลาเขามีปัญหาอะไรคุณจะเป็นคนที่คอยแก้ไขปัญหาให้เขาอยู่ตลอดเวลานะคะ บางท่านบางคนเนี่ย อย่างที่บอกว่า ตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆ ตกไปเป็นมือที่สามนะคะ แบบไม่รู้ตัว หรือว่าเขาอาจจะมีมือที่สามนะคะ ทำอะไรลับหลังคุณก็ได้นะ ด้วยความที่ อยู่ห่างไกลกันนะ แต่เขาก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่ามีความขัดแย้งกันตรงที่ว่าแบบเขาไม่สน ขออภัยค่ะ เขาไม่สนใจคุณนะ แต่เขายังทำตัวเหมือนกับว่า หึงหวง เอ่อ หึงหวงคุณ ขี้หึงขี้หวงอะไรแบบนี้นะคะ ชอบคุมเกมด้วย ถ้าคุณจะตีตัวออกห่างเขา เขาก็จะมีวิธีที่ทำให้คุณกลับมา ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเป็นความ ความหลงอ่ะ มันไม่ใช่ความรัก นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณ ขาดความเป็นตัวของตัวเองอย่างมากเลย เขาควบคุมคุณได้ และมันเป็นอย่างนั้นมาตลอด คุณไม่เคยมีความสุขเลยนะคะ แต่ก็ทนอยู่ ไม่เคยมีอะไรชัดเจนให้ ให้คุณเลย ไม่มีอะไรให้ชื่นใจ จะไปไหนมาไหนไม่เคยต้อง ไม่เคยบอกคุณเลย นึกอยากจะหายก็หาย นึกอยากจะกลับมาก็กลับมา บางคนเนี่ยอยู่มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนหลายปี ไม่รู้ทนเพราะอะไร ทั้งๆที่ทุกอย่างดูคลุมเครือ บางคนเนี่ยทนทุกข์ทรมาน อยากหลุดพ้นแต่ก็ไม่เคยหลุดพ้นได้สักทีนะคะนะ นี่เป็นเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาหรือจะเป็นสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในปัจจุบันก็สามารถเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เป็นพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้นะคะ แปดถ้วยค่ะ หันหลังเดินออกมาแล้วนะคะ หันหลังเดินจากเขาการ separation การหยุดนิ่งนะคะ หยุดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ติดต่อไม่อะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ เก้าถ้วยเหมือนคุณจะอยู่ใน ในเอ่อ คุณจะมี boundary คุณจะมีขอบเขตของคุณ เหมือนคุณตั้งกำแพงไว้สูงมาก แล้วก็ไม่ต้องการให้ใครเข้ามานะคะ คุณบล็อกทุกสิ่งบล็อกทุกอย่าง อาจจะเป็นการบล็อกทางโลกโซเชียลก็ได้ บล็อกทางข้อความหรือบล็อกหัวจิตหัวใจ บล็อกความรู้สึกนะคะ อย่างที่บอกนะ สิบถ้วยค่ะ The Sun นะคะ แล้วก็มี Queen of Pentacles ค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เวลานี้นะคะ บางท่านบางคนอาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ออกมาพักจิตพักใจ พักความเหนื่อยล้าทั้งหมดนะคะ ที่อดทนมานานหลายปี ตอนนี้คุณพยายามที่จะอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ พยายามที่จะมีความสุขกับตัวเองนะคะ ถึงจะโสดแต่ก็ดีกว่ามีแฟน แล้วมันเป็นทุกข์นะคะ เพราะยังไงตอนที่อยู่ด้วยกันมันก็เหมือนคุณไม่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ มีแฟนเหมือนไม่มีนะคะ เอ่อ แล้วก็ไม่ได้รับความเอาใจใส่ แล้วก็ไม่มี ไม่ ไม่ได้รับการดูแลหรืออะไรใดๆเลยนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะหันมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ที่มันพอจะทำให้คุณลืมคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นการไปพักผ่อนนะคะ บางท่านบางคนก็อยู่กับครอบครัวนะคะ อ่า หลังจากที่คุณไม่ได้อยู่กับครอบครัวมานาน หลังจากที่คุณใส่ใจแต่เรื่องของเขา ตอนนี้นะคะ คุณก็จะเอาครอบครัวมาเป็นพลังใจ เอาครอบครัวมาเป็นกำลังใจ บางท่านบางคนคุณพ่อคุณแม่ อ่า นะคะ พี่น้องนะคะ ก็เหมือนกับรักกันดีเป็นครอบครัวใหญ่ คุณก็หันหน้าเข้ามาหาครอบครัวของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ มองว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนฝูงทำให้คุณเนี่ยหลุดจากช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ หลุดจากช่วงแห่ง เอ่อ ห้วงเวลาแห่งความทุกข์มาได้ บางท่านบางคนอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทนะคะ นะ คุณเลือกที่จะไปไหนมาไหนกับเพื่อนสนิทแทนที่จะไปไหนคนเดียว แล้วไม่สบายใจก็เออโอเค มีเพื่อนสนิทก็เป็นสิ่งที่ดี มีพี่มีน้องก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนมองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะคะ เวลาทำให้ทุกอย่างแจ่มชัดนะคะ คุณคิดว่าคุณเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ควรเสียอยู่นานสองนาน ตอนนี้คุณมีแต่ความสุขแล้วก็มีความสงบ หันมาวางแผนชีวิตเก็บเงินเก็บทอง หันมาคิดเรื่องอนาคตมากขึ้น นะคะ ต้องบอกว่าคุณผ่านมาได้เพราะครอบครัวเพราะคนรอบข้างจริงๆนะคะนะหลังจากที่คุณอาจจะเหมือนกับเคยทุ่มเทให้กับเขาจนคุณนะคะไม่ได้มีเวลาให้กับคนในครอบครัวไม่ได้มีเวลาให้กับเพื่อนสนิทไม่ได้มีเวลาให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดเลยนะคะตอนนี้คุณหันมานะคะเอ่อเขาเรียกว่าพึ่งพาคนที่อยู่ในครอบครัวพึ่งพาคนที่เป็นพี่เป็นน้องนะคะเป็นญาติสนิทมิตรสหายทำให้คุณผ่านช่วงเวลาที่แย่ๆมาได้คุณรู้สึกขอบคุณพวกเขาอย่างมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เห็นชัดเจนแล้วว่าใครคือคนที่รักคุณและนะคะคุณควรจะใส่ใจใครนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคุณหันมาให้ความสำคัญกับในเรื่องของการวางแผนชีวิตการเงินนะคะความมั่นคงอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยว เราจะมา ดูกันต่อนะคะว่าตัวเขาตัวเขาล่ะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะ ตัวเขาล่ะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะ มีไพ่เดวิลนะคะเหมือนเขายังตกอยู่ในวังวนเดิมเลยวังวนแห่งความลุ่มหลงนะคะความเอ่อ นะคะความลุ่มหลงความ เสน่หา นะคะเรื่องราวสิบแปดบวกหรือเรื่องราวรักๆใคร่ๆหรืออบายมุขการกินการเที่ยวนะคะการเสพสิ่งต่างๆนะคะอยู่กับเพื่อนอยู่กับความสนุกสนาน นะคะยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่เลยอิสระเสรีมีมากเป็นที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าทำอะไรตามใจตัวเองนะคะนะ แต่ว่า มีไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมานะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่า หันซ้ายหันขวาเขาก็ไม่เห็นคุณแล้วนะในตอนนี้นะคะเขาไม่ได้พบว่ามีคุณอยู่แล้วคุณจากไปแล้วคุณหันหลังให้เขาไปแล้วในตอนนี้ นะคะอืมเป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะเจ็บใจหรือเสียใจ หรือคิดถึงคุณก็ได้เนี่ยนะคะด้วยมีพลังงานของ The Moon นะคะตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาคุณหายไปไหน คุณอยู่ที่ไหน ทำไมคุณไม่อยู่ที่เดิมทำไมเขาหันมาแล้วเขาไม่เห็นคุณ นะคะคุณจากไปแล้วอ่ะ ตอนนี้พอคุณจากไปเขาหันมาคิดถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ใน part แรกเนี่ยเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับความลุ่มหลงความมัวเมาความปรารถนา อยู่กับเพื่อนฝูงดื่มเที่ยวกินปาร์ตี้มีความสุขสนุกสนานโดยไม่ได้สนใจใครหรือไม่ได้จะรู้สึกอะไรเลย ยังรักอิสระเสรีอยู่เหมือนเดิมยังทำอะไรตามใจตัวเองอยู่เหมือนเดิม นะคะแต่ว่าพอมาตรงเนี้ยใน part เนี้ยนะคะมันเริ่มเห็น เห็นไพ่เก้าไม้เท้าแล้วนะคะเขาเริ่มหันซ้ายหันขวาเริ่มคิดแล้วว่าคุณหายไปไหน ตอนนี้เหมือนเขาจะรู้แล้วว่าคุณหันหลังให้กับเขาแล้ว เริ่มเจ็บแปลบๆที่หัวใจแล้วนะคะเริ่มมีความเหงานะคะเมื่อหันมาไม่เจอใครเมื่อหันมาไม่เจอคุณ นะคะแล้วก็มีไพ่หกถ้วยด้วยตอนนี้คิดถึงคุณแน่นอนนะคะบอกได้เลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์แม่หมอการันตีได้เลยว่าตอนนี้หลังจากที่เขาใช้ชีวิตแบบล้านลาหลังจากที่เขาใช้ชีวิตแบบโอ้โหเขาเรียกว่าทุ่มเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะใช้ชีวิตแบบ จะเรียกว่าคุ้มค่าไหมแม่หมอก็ไม่อยากเรียกว่ามันคุ้มค่าแต่ว่าใช้ชีวิตแบบตามใจเขาสุดๆแล้วก็รักอิสระเสรีใช้ชีวิตไปตามความมัวเมาความลุ่มหลงที่สุดเลย แต่ตอนนี้มันเหมือนเขาหันกลับมาฉุกคิดหันกลับมามองหาคุณตอนนี้ไม่เห็นคุณแล้ว นะคะตกใจ บอกได้เลยว่าตกใจคุณไม่อยู่ที่เดิมละ นะคะบางท่านบางคนเนี่ยเขาอาจจะหายออกจากบ้านไปแบบ เวลาที่เขาอยู่กับคุณนะคะตอนที่เขาอยู่กับคุณเขาอาจจะเหมือนแบบอยากหายไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเขาก็หายไปแต่กลับมาคุณก็ยังรออยู่ที่เดิมแต่ตอนนี้เขากลับมาเขาไม่เห็นคุณแล้วนะ คุณอาจจะย้ายบ้านออกไปจากเขาย้ายของย้ายสัมภาระอะไรต่างๆออกไปจากเขาแล้วก็เหมือนกับว่าตัดใจจากเขาได้ ตกใจแล้วนะคะกลับมาบ้านว่างเปล่าไม่เจอใครหันมาไม่มีคุณแล้วนะคะตอนนี้ นะ เริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างเริ่มรู้สึกแปลกๆในใจ เริ่มคิดถึงคุณแล้วนะคะอืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ <coughs> ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหลังจากที่ เขาหลังจากที่คุณหายไปนะเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Death มาแล้วนะคะพลังงานของคนรักเก่ากลับมาแล้วค่ะ Death นะ Queen of Wands นะคะ เจ็ดไม้เท้า เอ่อ Justice นะคะ มีพลังงานของเจ็ดเหรียญด้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงานของ ไพ่สองถ้วยด้วยนะคะ อืมเมื่อไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยคงต้องบอกว่าพลังงานของคนเอ่อคนรักเก่า แม่หมอคิดว่าอีกไม่นานคนคนนี้จะเริ่มกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เขาพยายามที่จะเคลียร์ปัญหาของตัวเอง เคลียร์คนที่อยู่รอบตัวเขาเคลียร์คนที่เขาคบด้วยคนที่ไม่ใช่ นะคะเพื่อที่จะกลับมาหาคุณ ตอนนี้พลังงานของการตัดสินใจนะคะแล้วก็ การตัดสินใจแล้วก็ความจริงจังมันเริ่มปรากฏขึ้นแล้วนะคะตอนนี้เขาส่องคุณหนักมากเลยนะเหมือนอยากจะรู้ว่าความเป็นไปของคุณน่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่นะคะเพื่อที่เขาจะได้กลับมาถูกถูกที่ถูกทางน่ะ เริ่มอยากจะเข้ามาแสดงความรักความ อะไรต่อมีอะไรกับคุณแล้วนะคะอืมมันเหมือนกับว่าเขาจะเอาถ้วยมามอบให้คุณน่ะ นะจะเอาคำขอโทษจะเอาความรัก นะคะมามอบให้กับคุณนะในในตอนนี้นะคะนี่คือความคิดของเขาและก็สิ่งที่เขาจะ take action นะคะ แต่แม่หมอไม่รู้นะว่าคุณจะให้โอกาสหรือไม่ไม่หรือไม่ให้โอกาสเขานะคะ มันก็ต้องมาดูกันนะคะว่า ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเป็นยังไง ราชินีดาบค่ะ The World Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune นะ The Star ค่ะ Justice ค่ะ เก้าดาบ สามดาบนะคะ เหมือนคุณกลัวเขาอะเหมือนคุณไม่ไว้ใจเขาอะนะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีเด็กถือดาบนะคะ อืม ตอนนี้คุณเข้มแข็งมากแล้วนะ เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองแล้วนะคะ วันเวลามันทำให้คุณได้เติบโตขึ้นนะคะ คุณเยียวยาตัวเองจนกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง แล้วก็มองโลกอย่างเข้าใจ ถ้าถามว่าคุณคิดยังไงกับเขาตอนนี้ แม่หมอมองว่า แม้กระทั่งหน้าของเขาคุณยังไม่อยากจะมองเลย คุณยังคิดว่าคนอย่างเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ เขาคือคนที่จะเข้ามาแบบทำให้คุณเสียใจอีกอะ แล้วคุณจะไม่มีวันยอมนะคะ ยังไงเขาก็ง้อคุณไม่สำเร็จ คุณคิดแบบนี้นะคะ นะบอกได้เลย คุณไม่ไว้ใจเขาไปแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าอย่างที่บอกนะ เขาไม่มีวันเปลี่ยนได้ แล้วก็คุณไม่ไว้ใจคนคนนี้นะ แล้วก็ในเมื่อคุณอยู่ได้แล้ว คุณทำไมจะต้องเอาเรื่องที่มันหนักอกหนักใจ หรือว่าคนที่เป็นภาระในชีวิตคุณกลับมานะคะ ในตอนนี้คุณสบายดีแล้ว คุณแฮปปี้ดีแล้ว คุณแบบ เขาเรียกว่ามีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วทำไมอ่ะ ทำไมจะต้องกลับไปอยู่ในจุดเดิมนะคะ นี่คือ นี่คือความคิดของคุณนะคะ ทำไมจะต้องกลับไปอยู่ในจุดเดิม อืม ใช่ คำถามนี้คุณควรจะถามตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเขากลับมาจริงๆนะ แต่มันก็ต้องดูบริบทหลายอย่างด้วย บางท่านบางคนต้องบอกว่ามันเป็นบางพลังงานมันไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูแนวโน้มแล้วก็บทสรุปนะคะ มีไพ่ King of Swords ค่ะ มีไพ่เดทมาอีกละ พลังงานของคนรักเก่าขึ้นแบบรัวมากๆเลยต้องบอกอย่างนี้นะคะ Ace of Swords ค่ะ พลังงานหนึ่งดาบนะคะ มีไพ่ Temperance ค่ะ อืม พลังงานจะแตกต่างจากเมื่อกี้แล้วนะ เนี่ย แล้วก็มีไพ่ Queen of Cups มาด้วยนะ แล้วก็จบที่ไพ่สามถ้วยนะคะ คงต้องบอกว่า อืม เดทมาอีก ก็คงต้องบอกว่าคนรักเก่า แล้วก็ยังมีไพ่เอ่อพระราชาถือดาบเนี่ยนะคะ King of Swords เนี่ย มาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แม่หมอต้องบอกว่าในบางพลังงานนะคะ เขาจะตื้อคุณจนคุณยอมใจอ่อนนั่นแหละ มันคือพลังงานรวมนะคะ ในนี้ก็คงจะต้องบอกว่ามันไม่ได้ตรงกับทุกคน อาจจะเป็นบางคนเท่านั้นนะคะ แถมมีไพ่ราชินีถ้วยด้วย แปลว่าบางท่านบางคนบางพลังงานคุณอาจจะใจอ่อนนะ ยอมให้เขาในท้ายที่สุด บางท่านบางคนได้กลับมารักกันแบบ เขาเรียกว่าหวานชื่นรื่นรม มีการเฉลิมฉลอง บางท่านบางคนถึงกับแต่งงานกันได้เลยนะคะ นะ นะบอก <laughs> มันเป็นพลังงานแบบนี้จริงๆ แม่หมอก็อ่านตามที่ไพ่ออกมานะคะ นะ แต่ว่าความเป็นจริงจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาได้นะคะ อืม แต่พลังงานในตอนนี้มันแตกต่าง มันมีอยู่สองพลังงานแตกออกเป็นเหมือนกับแตกออกเป็นสองเสียงอะพลังงานหนึ่งเป็นพลังงานของความกลัว อีกพลังงานหนึ่งเป็นพลังเอ่อพลังงานของความใจอ่อน นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Romance Angel นะคะ หรือไพ่ Oracle นะ มาดูกันค่ะว่า Romance Angel จะบอกว่ายังไงบ้างนะคะ Romance Angel จะว่ายังไง Past Life Relationship ค่ะ โอ้ แน่นอนค่ะ นะคะ คนรักเก่ากลับมา Children นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าโดยเฉพาะคนที่มีลูกด้วยกัน นะคะ คนที่มีลูกด้วยกันมีโอกาสมากเลยที่คุณจะให้โอกาสแล้วก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันเนี่ยเนี่ยบางคนก็ได้กลับมาแต่งงานรอบที่สองก็ได้นะคะ Wedding นะ Love yourself first แต่ยังไงก็ตามแต่มันคงต้องผ่านขั้นตอนที่คุณรักตัวเองไปซะก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้จักที่จะรักตัวเอง คุณก็ไม่สามารถที่จะรักใครอย่างถูกต้องได้ เพราะฉะนั้น love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อน ก่อนที่จะรักคนอื่นให้เป็นนะคะ Keep an open mind ค่ะ เป็นการเอ่อเปิดใจนะคะ เปิดใจ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูซิว่าคนคนนี้เขาใช่คู่ของคุณจริงหรือเปล่า ลองพิจารณาให้ดี ลองคิดให้ดีนะคะนะอืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความนะคะ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ หากชีวีฉันยังมีสิทธิ์ในรักแต่ก่อน เฝ้าแต่รอรักเดิมมอบให้เธอ เธอรู้ไหมว่าฉันก็เจ็บ ส่งความคิดถึงไปตามสายลม ไม่อยากเห็นเธอเจ็บปวด ฉันเจ็บยิ่งกว่า ฉันเกลียดที่เห็นเธอมีใคร ฉันเสียใจที่พูดไม่ดีกับเธอ รอฉันได้ไหมคนดีนะคะ ฉันแปลกใจที่ยังฝันถึงคุณบ่อยๆ หรือว่ามันคือสายสัมพันธ์ และใบสุดท้ายนะคะ ไม่มีใครรักฉันได้เท่าเธอค่ะ และนี่คือพลังงานข้อความที่คุณ เอ่อ ที่เขาอยากจะฝากถึงคุณ อาจจะไม่ใช่อย่างนี้เป๊ะๆ แต่ก็อาจจะประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือพลังงานทั้งหมดของคุณที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ